สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันเสาร์นะครับอีพออีแม่ทั้งบ้านนะครับ สวัสดีครับ เมื่อนี้นะครับ ผมขออนุญาตมาแนะนำนะครับ รถ สามสิบสอง แรงนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แต่มีคันไหนเนี่ยของชาติไปเบิ่งเด้อครับ เด้อ ครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำแหละครับผมต้า แอล สองหนึ่งแปด ดี ที คันนี้นะครับ คันนี้มาพร้อมท่อแต่งสวยๆนะครับ ยางหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังอยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ครับ คันนี้ผมขายราคาเบาๆนะครับ คันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวรถกับใบดันนะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่พันสองนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่พันสองนะครับ ขออนุญาตพามาชมคันถัดไปนะครับผม คันถัดไปคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี คันนี้นะครับ เสนอขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์เป็นใบดันกับตัดหญ้านะครับแต่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เจ้าของสวนทุเรียนนะครับ ทางนี้ทางนี้คันนี้เลยนะครับ มาพร้อมตัดหญ้านะครับ ในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวรถสวยๆเลยนะครับ ยางหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ คันนี้ผมขอบอกว่าสวยมากนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ชั่วโมงการทำงานเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คันนี้ชั่วโมงการทำงาน ชั่วโมงการทำงานอยู่ สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ ให้รีบให้ไวนะครับ สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพามาชมคันถัดไปครับผม คันถัดไปนะครับ คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี เช่นเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ คันนี้เขาบอกว่าเดิมนะครับเนาะ ดูชุดคานใบดันนะครับ ยังสวยนะครับ ยางหน้าอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ก็ขายเช่นกันนะครับ ผมขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับ คันนี้ใบดันผานห้า เดิมนะครับ เดิมเดิมใบดันผานห้านะครับ ทุกอย่างยังคงเดิมครับผม เดี๋ยวขออนุญาตพามาชม ชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงกลมๆนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ กลมๆเลยคันนี้นะครับ ราคาเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะอุปรถปีหกสามครับ อุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับ ชุดหลังสวยๆเลยนะครับ ชุดหลังสวยๆเลยนะครับ สีข้างซ้ายข้างขวาไม่มีรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต พามาชมคันถัดไปนะครับผม อ่าตอนนี้เรามีรถทั้งหมดสี่คันนะครับ สามสองแรงมีทั้งหมดสี่คันนะครับ คันนี้เขาบอกว่าสวยมากนะครับ คันนี้สวยมาก ชุดหลังก็สวยนะครับ สีข้างซ้ายข้างขวาไม่มีรั่วซึมนะครับ กล่องเครื่องมือยังอยู่ครบนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ คันนี้นะครับ คูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี คันนี้นะครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังเป็นยางติดรถนะครับ ยางหลังเป็นยางติดรถ อ่าโอตานี้ติดรถนะครับ อ่าอยู่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ พามาชมชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงาน เก้าร้อย ชั่วโมงกลมๆนะครับ เก้าร้อย ชั่วโมงกลมๆ อย่างสวยเลยนะครับ อย่างสวยเลย เก้าร้อย ชั่วโมงกลมๆนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ผมขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับ อุปกรณ์เป็นใบดันกับผานห้านะครับ คันนี้สวยมาก ผมบอกว่าสวยมากเลยคันนี้นะครับ อ่า พร้อมท่อแต่งนะครับ ท่อแต่งสวยๆเลยนะครับเฟี้ยวๆเลยนะครับ คันนี้คานใบดันก็เหมือนเดิมนะครับ ของ สีเดิมนะครับ สีเดิมนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีรถ สามสิบสอง แรงทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมด สี่ คันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ <coughs> ทักโทรสอบถามผมได้นะครับ ผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับผม จัดส่งรถทุกจังหวัดนะครับ ขอบคุณมากครับ